รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการรู้ไว้ใช่ว่า วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการป้องกันโรคฉี่หนูครับ ฝนตกๆแบบนี้โรคฉี่หนูอันตราย ป้องกันอย่างไร ไปฟังกันครับ โรคเลปโตสไปโรซิสหรือโรคฉี่หนู เป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียเลปโตสไปรา มีหนูเป็นแหล่งรังโรคที่สำคัญที่สุด และสัตว์เลี้ยงเช่น โค กระบือ สุกร สุนัข โดยเชื้อจะอยู่ในปัสสาวะของสัตว์ การติดต่อติดต่อโดยตรงได้กับการสัมผัสปัสสาวะ หรืออวัยวะของสัตว์ที่มีเชื้อโดยตรง ติดต่อทางอ้อม โดยการสัมผัสกับน้ำหรือดินที่ปนเปื้อนเชื้อ ขึ้นมาทางผิวหนังที่มาจากบาดแผล อาการของโรคนี้คือ มีไข้เฉียบพลัน ปวดศีรษะ เมื่อยตามตัว โดยเฉพาะที่น่องและโคนขา คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ตาแดง ผู้ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อคือ เกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ สัตวแพทย์ ชุมชนแออัด นักท่องเที่ยว หรือผู้ล่าสัตว์ การป้องกันทำได้โดย หลีกเลี่ยงการแช่ หรือลุยน้ำ เกษตรกรใช้ถุงมือยาง หรือรองเท้าบูท ควบคุมกำจัดหนูในบริเวณที่อยู่อาศัย ล้างมือล้างเท้าให้สะอาดหลังลุยน้ำ และฉีดวัคซีนป้องกันโรคแก่ปศุสัตว์ เช่น โค กระบือ และสัตว์เลี้ยงต่างๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามชมกันนะครับ